สวัสดีครับพี่น้องครับ ที่ใส่เบ็ดกบไปเมื่อวานเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้มายามกันเนาะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่ เมื่อคืนฝนตกเบิดคืนเลยพี่น้อง สงสัยน้ำท่วมเบ็ดกบแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปกันครับ โอ้ โอ้ ปลาค่อใหญ่แล่นออกว่าหั่น เห็นหางวืดบักใหญ่เลย โอ้ เบ็ดกบ คาดว่าสิบ่หมานแล้วมื้อนี้ แต่ว่าเหยื่อหล่อนแปลก ฝนตกเบิดคืนเลย เมื่อคืน กบบ่กินเบ็ดครับ โอ้ บ่หมาน บ่หมาน <coughs> แต่ว่าก็ฮอย คือจั่งมีหยังมาฮอยมากินอยู่ แต่ว่าบ่อยู่ อ้อมสระแล้ว เบิดแล้ว โอ้ย สรุปแล้ว เบ็ด 20 หลัง มื้อนี้บ่หมานพอโตครับพี่น้อง บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้อแลงเอาเหยื่อมาเสียบใหม่ ลองเบิ่ง เพราะมื้อคืนนี่ฝนมันตก ตกเบิดคืนเลยครับ แต่มันก็ตกบ่แฮงดอก แต่ว่ามันย้อยอยู่เบิดคืน เดี๋ยวมื้อแลงลองใหม่ครับ ว่าเบ็ดนี่ผมสิบ่กู้ไว้นี่ เดี๋ยวมื้อแลงเอาเหยื่อมาเสียบใหม่ ครับ ส่ำนี้นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม บ่หมาน บ่หมาน